สบายดีพี่น้อง สุขูสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซ่องชะนีป่าแหละพี่น้อง เมื่อนี้เฮากะสิไปเก็บหมักท่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าเช้า เช้าเช้าหนาหนาวพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงมาเก็บหมากกระทันในน้องแกบุมเด้อ
มันกระบุมได้ลายแล้ว
อาเนยน้องอาเนย
มาแม่ก็สบายดีมาลูก
เต็มกระซ้ำป้าลุงเอ้ย
บรรยากาศหนาวๆยามตอนเช้าพี่น้อง ป้าน้องอาเนยคือใส่เสื้อใหญ่แท้น่ะ
สบายดีป้าลูกน้องเนยกินหมากทันบ่ลายหมากแล้วมาเก็บหมากกระทันเนาะ สบายดีป้าลุง
เฮ้ย
นั่นเก็บหมากกระทัน
ป้าบักกะท่านคือได้ลายแท้น่ะ
เอ้ย
อืมพี่น้องหมากทัน
มามาลูกเอ้ย เรื่องก็จะสนยิด
นี่นี่นี่เก็บให้เบิดนะลูกนี่นี่
ห้ามแต่
สองหน่วยสามหน่วย ผู้ผู้ มีมีนี่นะแถวนี่เก็บให้เบิดแน่เอาวางลงวางลง
ไป โยน
มาเก็บหมักทันนำกันเด้อพี่น้อง
แล้วเรานี่ท่านนี่
ป้าหมักทัน
ท่านหวานนั่น
ทันหวานพี่น้องพนะนั่นน่ะหล่นลงแล้วพี่น้อง
ผมเมื่อเมื่อวานเปาเมา ว่าคือบอกว่ากินแหน่ว่าซั่น
ป้าเมาถามห้องป้าเมาแล้วก็อยากเนาะโอ้ยมันฮักเลยเด้นาง นี่มีแต่หมากตึงๆน้องเก๊กเก็บหมักทันนำมันเศร้าพี่น้อง เขาสิเก็บไปใหายไผนี่
จะไปให้พ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
เก็บไว้แล้วเธอมีคนมากินเนาะ
เถื่อมีคนมาพี่น้อง
ไปให้พ่อแม่กินน้ำ
เพราะว่า
เมื่อนี้จะว่า
เอาสิมา
ป้าบอยสิมาบ่จักพี่น้อง
แม่นปลาเมาก็ออกมาคือกันมันนี่นะ
ป้าเมาบ่าวบอยจะออกมาพี่น้องเขาก็มาต่อยก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิได้ซ้ำใดพี่น้องพอมันก็ ต่อยคู่มือเนาะ
แม่นต่อทั้ง
ต่อยคู่มือมันก็บ่อยากมีปานใดพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นแต่ชะนีมาต่อยพี่น้อง
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเพิ่นก็มาต่อยคือกันพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เอาวางไว้ลูกมันหนักน่ะ
แจ้งแล้วมั้งล่ะลูก ป้าเพื่อนไอ้เพื่อนไอ้เด็กไอ้น่ะ
อู้ ผู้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 หล่นลงเต็มเลย
ป้าเล่นเพื่อนไอ้เด็ก
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเก็บเก็บ ยันเก็บบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ท่านมีแต่หมากงามๆพี่น้อง เก็บหมากทันนำกันเด้อ หืม มันหล่นหรือว่าอย่างใดเนาะ นี่แต่หมากตึงตึงน้องอาเนย จนเต็มคำซ้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ความลายของหมากกระทัน เดี๋ยวตีนเจ้าน่ะน้องกิ๊กกี้
อันไหม
นะแถวตีนน่ะ เก็บอันไหนลูก น้องแก้มบุ๋ม
ไปไปเบิดแล้วกันพอแล้ว
น้องยืดนะมันเสียนน้ำสิเกาะมือน้องนะคะ หนาวหนาวบรรยากาศก็หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี่ก็สิเย็นๆแต่ว่าลมยังบ่ออกแล้วมันยังตอนเช้าพี่น้อง สวยๆมากก็จะว่าลมสิออกสิแห้งบ่จักเนาะ ง่าทั้งพี่ต่อยเลยสะ นะพี่น้อง มันก็บ่ลายปานใดเนาะ
มาก็นี่บ่เทิง
อย่าไปพลาดนั่นนั่นติ ภายในนั่นน่ะหมากน้อยมันหล่น พอแล้วพอแล้ว เก็บแล้วก็พอ
สี่เมื่อ
น้องกิกกี้สิไปโรงเรียนนะ น้องแก้มบุ๋ม ป้าอุ้มกันเอ้าเอ้า คนสำคัญอุ้มกันตายคักคัก ตายคักคักพอแล้วยังว่า ไป
ไปยังไงอย่างนั้นเนาะ
เก็บให้มันเบิดนะเก็บให้มันเบิดแล้วก็เมื่อ
ไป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 
เมื่อลูกหลาเมื่อเมื่อ อย่า
มาพี่มาพี่มาพี่
อากาศตอนเช้าๆเนาะรีวิวเฮือนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ อันนี้เดินเฮือนของสนีพี่น้อง เฮือนของสนีกับเสาแตกเบิดพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ก็สิรุดลงแล้วพี่น้อง แล้วก็ ตัวนี้พี่น้อง มันสิเจือนลงแล้วพี่น้องเอ้ยเสาเฮือนได้นี่พี่น้อง ตีนตีนห้องเสาเฮือนเนาะแตกเบิดแล้วพี่น้องมันสิรุดลงเลย เฮือนของสนีนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แตก อ่ะ แตกคู่เสาเลยเฮือนของชะนีนะพี่น้อง แต่แต่คู่เสาเลยถ้าพ่อเพิ่นก็ว่าอันแบบว่าล่มมาแหละเนาะ ล่มมาแหละมันเป็นตาย่านนะพี่น้อง มันเป็นตาย่านเลยถ้าพ่อเพิ่นก็สิม้างลงพี่น้อง ม้างลงก็จักสิได้อยู่ในไสแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ปลุกตูบอยู่ของ สิได้ปลุกตูบอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเวลาลมแห้งๆเลยพอเสามันแตกเบิดเนาะย่านมันสุดลงพี่น้อง เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันก็เซลข้างหนึ่งเลยเฮือนของชะนีนะพี่น้องพอมันแตกสุดสายเลย ก็สิได้ม้างลงก็สิมาปลุกตูบอยู่จักสิปลุกตูบอยู่หม่องใดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็หนาวๆชะนีละอุกเด้ อุกใจเด้ จักสิเป็นแนวใดพี่น้อง อันนี้เฮือนของชะนีพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆพี่น้อง ผู้ของเฒ่าแม่เนี่ยนะ กำลังขึ้นกำลังงามพี่น้อง อันนี้ผักหนอก บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ตามเฮือนตามซานมาในเฮือนของชะนีกับพี่น้อง รีวิวเฮือนให้พี่น้องเบิ่งเนาะเสากระแตกเบิดพี่น้องเอ้ย แตกเบิดอ่ะเฒ่าพ่อ เฒ่าพ่อเพิ่นก็สิได้ม้างลงพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นย้านแบบว่ามันสุดลงแห้งนะพี่น้องเพราะว่าตีนตีนเสาน่ะแตกเบิดคุเสาเลย ก็จักสิได้อยู่ในซะแหละปลุกตูบอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิม้างเดือนใดเดือน บ่เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละพี่น้อง อันนี้บ่แม่นทุ่งนาของชะนีดอกพี่น้องบรรยากาศชะนีก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ว่าบรรยากาศตอนเช้าๆตอนนี้ ตอนเช้าๆแล้วพี่น้องหักแดดออกแล้วน้อยหนึ่ง แดดก็แดดอ่อนๆพี่น้อง เย็น ตอนนี้นะลมยังบ่มีดอกแต่ว่า เย็นแห้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กะชะนีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากติฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เมืองไทยก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองเนาะ ย่างกับสุขภาพร่างกายของตัวเองก็มาก่อนที่หนึ่งพี่น้องที่หนึ่ง เป็นห่วงพี่น้องชะนีเป็นห่วงเด้อสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดีพี่น้อง